เก้าพันเก้าร้อย
อ่ะสวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผม คนโคกรถไถทองคำนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้าน
สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย
อ๋อกาญจนาพลนะครับ ถือว่าร้านใหญ่ที่สุด
แล้วก็
เลยนะครับ ใน หันคานะครับ
ถ้าบิ๊กจิ๋วที่นี่จะ
หรือว่าเป็นร้านแบบใหญ่
สองหมื่นแปดพันแปดร้อยครับ
ใหญ่ๆทางจังหวัดชัยนาทนะครับ ส่วนมากก็คนชัยนาทก็จะมาที่นี่นะครับ สิงห์บุรี สุพรรณนะก็ยังวิ่งมาที่นี่นะครับ ฮะ นี่นะเฮียเฮียเจ้าของร้าน สวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากดูกระทิงแดง
ได้ครับกระทิงแดงจะมีสองรุ่น
จะมีสองรุ่นมี
เค เอสเจ็ดสอง กับ Super เค เอสนะครับ
อ
ราคาเดียวกัน
ืม ประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
อ่าสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยคือได้ได้ล้อไหมครับ
ได้ล้อเหล็กครับ
จะเป็นล้อเหล็ก
ใช่ครับ
อ่าวง วงเล็กๆนะ
อ่าเป็นวงใช่ครับ คู่ตัวมาตรฐานโรงงานมีแขนมีอุปกรณ์ให้ครบ
อ๋อ
อ่าสามารถเพิ่มยางซื้อเพิ่มเติมได้ครับ
ถ้าถ้าไม่เอาล้อรถลงประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ก็เหลือประมาณสองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันอ๋อ
ครับ
นี่ครับถือว่าใช้กันเยอะมากแถว อันนี้นะครับ แถว กำแพงเพชรชัยนาทนะเพราะวิ่งหลังถนนก็ เอาเข้าไปเลยครับ <laughs> บิ๊กจิ๋วนี่มีตัวเดียวเหรอครับเฮีย
มีครับมีครับ
มีเยอะปะ
อันนี้เป็นโชว์เท่านั้นครับผม
มี อ๋อ
ก็ราคาจะย่อมยาวกว่ากระทิงแดงพันหนึ่งก็เหลือสองหมื่นแปดพันแปดร้อย
สองหมื่นแปดพันแปดร้อยได้ล้อเหล็ก
ได้ล้อเหล็กใช่ครับ
เออ ถือว่าตามหากันเยอะนะแถวแถวเขตทางภาคอีสานนะครับ ส่วนมากก็จะไม่มีมือหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าอันนี้มีมือหนึ่งมานะครับ บิ๊กจิ๋ว
ราคาเดียวกันใช่ครับราคาเดียวกัน
สุดยอด
ครับแล้วโชว์
ของหายาก
ล้อยางให้ดูหลายแบบ ครับเพราะว่าตัวนี้กระทิงแดงคนจะนิยม
สองหมื่นแปด พันเก้าร้อยนะครับ
ครับนี่คือตัวเลือก ครับ
สยามพัดเอ็กเท่าไหร่ครับเฮีย
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันได้ล้อ แต่ล้อใหญ่แต่ล้อบางโคน
ล้อห้านิ้ว ใช่ครับความบางคนใช่ครับ
เอา นกก็มีนกแล้วครับเฮีย
นก
รุ่นหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งพัสสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยได้ล้อใหญ่
ได้ล้ออ่ามีสามนิ้วครึ่งกับห้านิ้วให้เลือกพร้อมบังโคลนใช่ครับ
วง อ่าอ๋อ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถ้าตัวใหญ่ก็เห็นบอกว่าเฮียว่าสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับ มีเยอะนะครับ นู่นฝั่งนู้นด้วย ถือว่าเป็นร้านใหญ่เลยนะครับ
นี่เป็นซาวน่าครับ
อ่า
ตัวนี้สาม
จักรยานไฟฟ้าก็มีนะครับ
เก้าร้อยครับ ครับผม
แปดพันเก้า
อ่าเครื่องยนต์ตัวเดียวกันที่เป็นโฉม
เก้าพันแปดหมื่นสี่
อ่านี่จะเป็นโฉม
หมื่นเก้าร้อย โอ้โห ของเยอะมากนะครับ
เป็นโฉม อาร์ ที อ่า
เนี่ย คันเล็กๆนี่ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
ห้าพันสอง ไฟฟ้านะครับ
อ่าก็ ครับ สี่พันห้าพันเก้าแล้วแต่รุ่นครับ
มีของเยอะมาก เดี๋ยวมาดูอ่า แซด ที ร้อยห้าห้า
เนี่ยยังยังครับ
แกะกล่อง
อ่า
เราถามเฮียก่อนนะครับ
ทางรุ่นนี้ก็คือเริ่มต้นก็สี่
เจ๊เจ้าของร้าน แซด ที แกะกล่องเท่าไหร่นะครับเฮียร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าห้านี่นิยมสุดเลยสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทโอ้โห
ร้อยห้าครับ
นี่นะครับ
ร้อยห้าละ
แซดที อ่า
สี่
อ่า
ถังเหล็ก
หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด
แล้วแล้วตัวนี้มีไดเหรอ
ถ้าตัวนี้จะเป็นถ้ารุ่นรุ่นมีไดเนี่ยห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแต่ถ้ารุ่นพร้อมกุญแจสตาร์ทพร้อม recharge นี่ก็ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับ
อืม อ๋อ คือตัวนี้เป็นระบบชาร์จ
อันนี้อันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นใหม่คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแต่ไดอย่างเดียวรุ่นใหม่นี่เพิ่งออกได้ได้ปีสองปีนี้ก็คือมีกุญแจสตาร์ทพร้อม
อ่า ครับ อืม
recharge แล้วก็สายพ่วงแบตให้ครบเลย
อ๋อ คือว่าเขาเขาจะชาร์จไปในแบตเอ่อในตัวเลย
อ่า ใช่ในตัวคือมีตอนนี้ก็ยังมีทั้งสองแบบสามารถเลือกได้ก็ราคาก็จะแตกต่างกันครับ
อ๋อ ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นี่นะครับผม
ดูหมดยังฝั่งนี้
ยันมา ยังไม่ได้ดูยันมาเลย ยันมาร้อยห้าสิบ มีแต่อินโดใช่ไหมครับเฮีย
อินโดหมดแล้วครับอ่าถ้าเครื่องไทยผลิตไทยจะเหลือแค่ หนึ่งศูนย์ห้ากับหนึ่งหนึ่งห้าครับ
อ๋อ ร้อยยี่ก็ไม่มีละ
ร้อยยี่ไม่มีแล้วครับเพราะว่า
ครับ
ย้ายฐานไปร่วมสองปีแล้วครับ
อ๋อ ถ้าอย่างร้อยร้อยห้าสิบนี้แกะกล่องเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบก็สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย
ครับ
ถูกกว่าคูโบต้าหนึ่งพัน
หนึ่งพันใช่ครับ
อ๋อ ครับ ร้อยยี่แหละครับ
ร้อยยี่สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยโอ้
ครับ
ลง ลงมาเยอะอยู่นะ
ครับ
หลายพันอยู่นะครับ มีเรือ <laughs> อันนี้พี่เอเคยทำหลุดมือ
ครับ
<laughs> โอ้ย อันนั้นปีสันนี่หว่า
สั่งให้เราก็
<laughs> ปีสันนำความตลอดเลย กี่พันครับเฮีย
อ่าตัวมีสี่พันห้ากับสี่พันเก้าครับแล้วแต่รุ่น
มี อ๋อ แล้วแต่รุ่น
ครับแล้วแต่ขนาดเครื่องยนต์ใช่ครับ
อ๋อ มีสี่พันห้ากับสี่พันเก้าลองเข้ามาดูนะครับ โอ้ มีเยอะมาก เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ติดติดกันนะ นี่นะครับ
คือเริ่มต้นที่ประมาณสามอันนี้นี่คือใหญ่สุดเลยนี่อ่าโอ้ยถังนิ้ว อันนี้บรรทุกได้ถึงสี่พันฐานใหญ่คอใหญ่ทั้งหมดนี่สเปค
เอวอ่อน
อ่าสเปคใหญ่สเปคใหญ่ใช่ครับถ้าเป็นทั่วไปอย่างนี้ก็สามหมื่นกว่าบาท
อ๋อนี่สามหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับจำไม่ล้ำก็มีครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้ที่แบบจำได้ที่แบบจำได้ถ้าแบบไม่ล้ำหางยาวก็มีหางยาวก็เริ่มต้นสองหมื่นกว่าบาท
ตอนนี้สามหมื่นกว่าบาท
ครับ
เป็นเอวอ่อน สามารถเอาอันนี้
มีแบบจำ
หารถ
คอ
ไถเรา
อะไรรถเอวอ่อน
เสียบเข้ากับคอได้เลยนะครับ อันนี้กี่หมื่นนะครับเฮียตัวนี้
อ่าตอนนี้สี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่น
ตัวใหญ่ สี่หมื่นกว่า
อ่าตอนนี้สามอันนี้สี่หมื่นห้านี้สามหมื่นห้าคร่าวๆนะ
อ๋อ ครับครับประมาณ
แต่ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นพวกหางยาวก็เริ่มต้นแค่สองหมื่นกว่าบาทครับ
<laughs> ครับอืมครับ ก็เป็นราคาประมาณนะครับผม ประมาณสี่หมื่นห้านี่สามหมื่นห้า ขุบก็มี โอ้ ที่นี่มีขุบ ขุบของ
โอ้
ปืนใหญ่คู่ ขุบปืนใหญ่คู่เท่าไหร่นะครับเฮียเนี่ย
อ่า หมื่นสอง
หมื่นสอง สองเมตร
สองเมตรครับ
ขุบสองเมตรนะครับนี่
ครับ
ที่นี่มีขายนะครับ ขุบปืนใหญ่คู่
เนี่ยส่งไหมครับ อ่าส่งแค่ในพื้นที่ครับ
ส่งในพื้นที่ภายในจังหวัด
ในในจังหวัดชัยนาทหรือว่าอำเภอใกล้เคียงเช่นเดิมบางนางบวชซึ่งใกล้เคียงกันนะส่งได้ครับ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเฮียส่งเฉพาะใกล้ๆนะครับ
ยังยัง
มีครับสามพันกว่าบาทสี่พันกว่าบาท
โอ้ยบางโคนเต็มเลย
ครับ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สำหรับล้อล้อเลยก็
คนเหล็ก
จัมโบ้
สี่สี่พันสองใช่ครับล้อล้อร้อยใบสี่ใบห้า
สี่พันสอง
อืม
ได้หมด
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กนี่ก็สามพันกว่าบาทครับ
อ๋อนี่คือไซส์เล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามพันกว่า
สามพันกว่าบาทนี่เป็นจัมโบ้
นี่นะครับอันนี้ก็กำลังจะประกอบ
ไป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 
มีบางโคนนกด้วยนะเฮียเนี่ย
นี่ครับ
เท่าไหร่นะครับเฮียตอนนี้ บางโคน
คนนกว่าเฉพาะบางคนก็เริ่มต้น
นก
สามพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าพร้อมขาก็
อ๋อ
สี่พันห้าร้อย
อ๋อสี่พันห้านี่คือได้ครบเลย
ครับ ได้ขาขายึดด้วยครับแต่ว่าใส่ได้เฉพาะตัวลบนกนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ต้องไปดัดแปลง
ได้ น็อต ครับ บังบังฝุ่นได้ไหมเฮีย
ไม่ได้ครับ
อ๋อบังฝุ่นก็แยกอีก
ไม่ได้ต้องซื้อเพิ่มเพิ่มต่างหากใช่ครับ
ห้า
ครับ
ซื้อเหมือนเหมือนว่าสี่พันห้าในแต่ชุดนี้ใช่ไหมเฮีย
ได้ขาเหล็กด้วยใช่เพียงแต่ว่าเพียงแต่มันจะใส่ได้เฉพาะ
ครับขาเหล็ก
อืมอืม
นกที่พอดีเท่านั้น
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ต้องไปดัดแปลงเอาหน่อยนะครับ
อืม ถ้าอยากอย่างที่เห็นก็คือสามพันห้า
ครับ
ได้ได้ตัวนี้ปะไม่ได้
อ่าไม่ใช่ครับสามารถเฉพาะตัวบางโคลนเพราะว่าบางโคลนของนกเนี่ยเป็น
เฉพาะตัวบางโคนอ่าตัวนี้
แม็กไลเนอร์อย่างดียิงยิงขึ้นโครงเพราะฉะนั้นเนี่ยความทนทานความเหนียวสีสันจะไม่ไม่ซีด
ครับ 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 ครับมันไม่แตกนะบางโคนนก
ครับไม่ซีดไม่จาง
ล้อนกคู่เท่าไหร่
ถ้าล้อนุกคู่ก็แปดอ่า
นี่
หมูสามสิบไปห้านะ
อ่าก็แปดแปดพันเก้าแล้วเกิดเป็นเป็นตัวนี้ของรุ่นรุ่นเดิมเป็น
โม มียางพันด้วยนะครับ
อันนี้ก็ครับ
ที่นี่มียางพันนะครับยางแชมป์
ครับตัวนี้จะมีไซส์เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบคือตัวนี้
เจ็ดห้าศูนย์
ตัวนี้ใช่ครับอันนี้ก็สามพันเก้าถ้านี้ไซส์เก้าร้อยอ่าก็แปดพันสี่ถ้าตัวนี้ล่าง
ต่อคู่ใช่ไหมครับ
ต่อคู่ใช่ครับต่อคู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้แปดพันสี่
ใช่ถ้าเกิดว่านี่ยางพันคือตัวล่างสุดนี่เลยใหญ่เลยก็
ยางเก้าร้อย
ประมาณห้าพันหก
ห้าพันหก
ต่อเส้น
ต่อคู่ครับต่อคู่
คู่
ต่อคู่ครับขายเป็นคู่
ห้าพันหก
ห้าพันหกต่อคู่
ต่อคู่ก็เฉพาะยางนะครับไม่รวมนะครับ
ครับอืม
ครับ
ก็ทำไมมันถูกอันอันนี้ว่าเท่าไหร่นะเฮีย
ไม่มันเป็นยางหล่อนะครับไม่ใช่ยางใหม่นะ
ครับ
ยางรอ
อ่า อันนี้สี่พันแปดอันนี้
สี่พันสี่พันแปด
สี่พันแปด
เอ่อเดี๋ยวนะครับผมไม่ค่อย
ห้าพันหก
ก็คืออ่าถ้า
ครับ
ถ้าทำไม่ผิดเพราะว่าเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ประมาณ
อันนี้สามพันเก้า
เนี่ย สามพันเก้าต่อ
สามพันเก้า
นี่สี่พันแปดต่อคู่แต่ยาง
คู่ อันนี้สี่พันแปด
เออ
พันเนี่ยนานๆขายที่ไกลต้องดูก็อยู่ประมาณ
ครับ ครับ
ไม่ไม่เกินหก
อันนี้ยางพัน
อืม
ใช่ครับประมาณหกพันถ้าจำไม่ผิดนะไม่
อ่า
อืม
แน่ใจเดี๋ยว
ประมาณ
อืม
ต้องเพราะว่านานๆขายทีผมจำ
นี่นะครับ
ประมาณหกพันนะ
ไม่ค่อยได้ นะครับ
ถ้าอย่างพร้อมกระทะล่ะครับเฮียเนี่ย
ถ้าพร้อมกระทะอย่างนี้อันนี้นี่เป็นดอกดอกลึกอย่างนี้ก็แปดพันกว่าบาทแปดพัน
อืม
ครับครับ
โอ้หนัก โอ้โห
อันนี้เป็นอ่ากระทะคิ้วแปลงเสร็จใส่ได้เลยโดยโดยไม่ต้องไปแปลงเพิ่ม
ครับ ถ้าหกล้อ
ไม่ต้องใส่ข้าวต่อล้อเพิ่มใช่ครับ
ได้ยังยังยัง ตามราคาตามนี้นะครับ
ช่วงนี้ก็มียางปืนใหญ่คู่ขายด้วยนะครับ นี่ ประมาณห้าพันสอง
อยู่อยู่อยู่ไหนพี่
โอ้เยอะเลยนะฝั่งนี้ เยอะมาก
ครับ
ชุดชุดคอนี่นะ
ชุดคอใหญ่นี้ใช่ครับหนึ่งชุดนี่คอแต่ว่าคอเนี่ยสเปคใหญ่บรรทุกได้เลยสบายๆสามสี่ตัน
นี่ มีคอเอลออน หกพันเก้ามีพวงมาลัยไหมเฮีย
ใช่ครับ อ่าไม่มีครับต่างหาก
ไม่มีพวงมาลัย
เป็นเป็นเฉพาะตัวนี้เลย
อ๋อพวงมาลัยเราไปทำเอาเองก็ได้เนาะเนี่ย
อ่า ทำเองได้ซื้อพวงมาลัยเก่าหรือหรือหรือซื้อเพิ่มเติมก็ได้ครับ
ครับพวงมาลัยรถยนต์อะไรก็ได้ครับ คือว่าเอาไป ต่อใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ครับสเปคใหญ่บรรทุกได้เลยครับสี่ตันกว่าสบายสบาย
หกพันเก้า
ดุมเลยเฮียดุมโลดเหรอครับ
ดุมนี่ก็คู่เริ่ม
มีอะไรบ้างเฮียมีตรงนี้มีอะไรอีกไหมหรือหมดวินวิน
มีมีวิน ธนทรัพย์
ธนทรัพย์
อ่าก็มีมีมีทุกทุกทุกไซส์ครับ
มีทุกไซส์
หน้าตั้งแต่หน้าสามจนถึงหน้าหก
ธนทรัพย์ที เอช มีไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
ที เอช วิน
มีแต่ไม่เยอะครับมีเล็กน้อยไม่ไม่ไม่ครบให้ที่ครบจะเป็นรุ่นใหม่หมดแล้ว
อืม อ๋อครับ
นั้นเหมือนเก็บตกมีครับเทียบได้
ตัวเท่าไหร่เฮีย
อ่าในในกระทิงแดงนี่เห็นว่าเฮียแยกขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือจะเอาแต่อกก็ได้ เอาแต่หางก็ได้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว
สามารถสามารถเราสามารถลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเอาชิ้นส่วนไหน
อืม ครับแล้วชุดลูกเตะนี่ได้ไหมเฮีย
อ่าก็คือได้ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เอาหางเราตัดตัดชุดหาง
ครับ
ชุดบีบเลี้ยวชุดลูกเตะแต่ว่าขาตัวนี้ได้ขาลูกเตะได้
อืมอืม ไม่ไม่
เบรกวินได้
เฉพาะชุดลูกเตะเนี่ยแยกแยกขายไหมเฮีย
ก็มีขายครับ
มีขายใช่ไหม
แยกหมดหางอย่างเดียวก็
ใช่ครับ
คือว่าจะมีเขาแบบเอาไปทำชุดลูกเตะสองตัวแบบเนี้ย
อ๋อมีขายแยกมีครับตัวก็ชุดขานี้สามร้อยกว่าบาทลูกอันนี้ก็คือถ้าเอาของแท้โรงงานก็ตกสี่ร้อยชุดก็เจ็ดเจ็ดถึงแปดร้อยบาทครับเลือก
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ถ้าผมเอาหางอย่างเดียวเลยนะ
ได้ครับ
ได้
งาก็แยกขายนะครับ
แยกขายหมดเลยครับ
ขายหมดจะขายหมดเลยนะครับ
ได้สามารถเลือกซื้อได้ทั้งหมดครับ
แยกขายหมด
อยากลบ ไม่มีครับ
อ๋อที่นี่เฮียเขา
ตัวที่
อ่า เอ็น ที สิบเอ็ด จะไม่มีนะครับจะมีเป็นกระทิงแดงนะครับ สำหรับวิ่งหลังถนนนะครับ โอเคนะเดี๋ยว มีเบอร์โทรทางร้านไหมนะครับเฮียเนี่ย
เบอร์โทรเดี๋ยวนำบัตรไปด้วยก็ได้ครับ
อ๋อนี่ เบอร์โทรทางร้านนะครับก็ ท้ายคลิปนะครับ ศูนย์ห้าหกสี่ห้าหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดหกหกสี่หกสี่ก็โทรมาสอบถามเนาะเฮียเผื่อว่าต้องการอะไรก่อนแล้วก็จะได้วิ่งเข้ามาดู
สอบถามได้ครับ ครับแล้วก็มีเพจ Facebook ของร้าน
Facebook ของร้านก็
อ่าหจก กาญจนพลการเกษตรก็สามารถเข้ามาแชทมาถามได้
อ๋อ อ๋อพิมพ์กาญจนพลนี่เจอเลยเนาะครับ
ใช่ ใน Facebook ครับ
ทางกับทางเพจ Facebook นะครับผม โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
คือเพิ่งแต่เช้า